กลับ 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กลับ จุ๊บ กลับ กลับก่อนกลับ กลับ จุ๊บจุ๊บ ดีแหละ จ้า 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 จะเปิด อุ้ยมันเดินได้แล้วเว้ยเฮ้ยมา มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็วมาเอามาเร็ว มา โอ้ยเดินมาเร็ว มาเดินมาเร็วเดินมาเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะ ถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้นะอ่ะ ถือไว้ถือไว้ถือไว้อุ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ตกไปแล้วตกไปแล้วอู้เดินไปเอาเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย ขาถึงแล้วเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงไหนแล้วน่ะ อุ้ยอุ้ย มาเดี๋ยวมาม่าให้ลูก